โอ้ ว้าวว้าว ไม่มีทางไหนที่เราจะไปไม่ได้ แล้ว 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 ติดแล้ว
ตาย
ผมว่ามันยังไปได้นะทุกคน มันยังไปได้นะเนี่ย เห็นไหม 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 เห็นไหมตายไม่ได้ตาย <laughs> วินดิวินดิ
เนี่ยนี่รอยก็นะเบา
เนี่ย
นี่นะ
หนังที่รอเรื่องพวกอะไรกันเดียว
อ๋อโอ้ ลงไปไกล
ดินนวล
ไม่ติดที่แต่นี่
มาผมแปลกใจเลยเป็นรถผมบอกด้วยน้ำไฟเอารถละจัก
นี่ครับสภาพ70กันนู้นกันถึงไม่ขึ้นอย่างไรกันเดี๋ยว
มันโอ้รอย
วินไปหน้าได้เหรอ พวกกับต้นไม้ตัวนั้น
จะปรับเปล่งตัดหญ้า
นะวิ่งไปหน้า
เดี๋ยว เมื่อตาวินหลบล่างตัวตัดยามหยกดาเมจุ้งเลยนี่เจ๋ ไม่นะก็บอกกันไปเลย ตาวินหลบล่างเหมือนวันนี้น้องแตกมาแล้วพี่เจ๋
ไม่แตก
แถวนี้นะ
ไม่แตกได้นะเหยียบมาปอตี
ต้องกดขึ้นลูกนี้นี่นะ
ร้อน
ไม่ติด
หน้าเต็มที่ล็อกกัน ไปหน้าก็ได้ลองเล่น
หลักไม่ขึ้นใช่ไหม
ถามมาขึ้นดินนวล
รถหลากกุดกันนะ
ตัวไปเอาอยู่นู่นตัวยาวตามเด่น
เห็นไหม
นู่นอยู่ตรงหน้านู่น
ถ้าปนเกลือกไปดูไหมเนี่ย
เอ๊ะ
ลองเลยได้
เดี๋ยวดิ ก่อนอื่นทุกคนก่อนจะวินนะเราต้องลากก่อนนะครับถ้าเราลากไม่ขึ้นแล้วเราถึงจะวิน เห็นไหมตัวยาวเต็มไหมวะ
อันนี้ยกแม่กันลงต้น
ออกเม็ดจำเต้นที่8
ไม่ไอ้นี่เลือดอะ3
อ๋อ
เมตรนิดนึง
มันก็ ที่มาเดี๋ยว
เล่นนะ ทีมันก็ไม่มากคนเลง
เดี๋ยวว่าคนแรงแกบอก ตอกไอ้เกินนี่บ้านเราตอกไอ้เกินไป
มาพี่ตีลองเลยดิ
อ๋อผมไปกันมาดู
เอามากันเลย ตรงนี้นะ มาดูว่า95จะลากขึ้นไหมทุกคนไม่ขึ้นเดี๋ยวเราวิน
โอ้ย
ต้องวินใจแล้วนะถ้าวินว่าไม่ได้นะใจกว้างไม่จม
ว่ามันเกิด
อ่านเองไม่ตั้มนะบ่าว
นี่ครับทางนี้ลงกองก่อน
ตัวซ่าตัวแบบนี้
เอาละครับเดี๋ยวเรามาลากกันก่อนทุกคน ถ้าเราลากไม่ขึ้นเดี๋ยวเราต้องวินแน่นอน นี่ ดินเป็นน้ำเลย ฮะ เลยตัดต่อไหมต้องกับพอ
ไม่ตัด
ยอมวะเออ
ไม่ตัดไม่ตัด
มัน
ตัดไม่ได้
อ๋อก้องปีบ่าวจมตรงนี้กันแล้วจมตรงนี้
มัน นั่นเลยเป็นน้ำเลยแป๊บเดียว เปลี่ยนการ์ดวันไหนนี่
แต่
บ่เริ่มตัดก็ไม่ใช่อย่างแดงอะไรกันแล้วเหรอ
แรงแรงทุกคน
หนาวเลย
เป็นสวนยางนี่เรามาดูนะ
ต้องสองคนกันไหม โอ้ขึ้นนะลูกขึ้นนะลูก
โหลไหน
ฮะ
โหลไหน
เจ็ด
หลุดจะกินอะไร
โหลเดียว
ได้เบ้ โอ้อยากเล่นเลยอะไรทุก
เดินเลย
ขึ้นแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เราจะลากด้วยโลซีทุกคน เหยียบรับกันฟรี
ดูโอ้โหโหโห ไอ้ ไอ้ ปลัด
เห็นไหม มันขึ้นไปขึ้นมันอยู่ที่คนหลังพวงมาลัยทุกคน มันอยู่ที่คนหลังพวงมาลัย <laughs> นี่ดูรอยล้อที่95ฟุตนะทุกคน โอ้ย นี่ เอาข้างหลังนี่เอง
นาบ้าวลงเดินลงไปแล้วนี่รอยติดลึกเจียมเลยนะ
ไม่ตัดได้กับหนึ่งโล
<laughs>
เนี่ยครับ ข้อหนึ่งเลยนะถ้ารถติดนะทุกคนอย่าเพิ่งวินนะเพราะว่าการวินล้อมันเป็นอันตรายมากถ้าเกิดเราขาดความเข้าใจและวิธีไม่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวเราจะขาดได้ เราก็ต้องตามรถก่อนตามรถมาลากก่อนนะครับ ส่วนรถลากก็ไม่ต้องให้เงินทุกคน บอกเลยขอบคุณครับกันเดียว ขอบคุณนะพี่บ่าว
ครับผม
เห็นไหม <laughs> นี่ลากรถไถด้วยกันอย่าไปคิดเงินครับอย่าไปคิดเงินถ้าเป็นผมผมไม่คิดหรอกผมบอกเลย ถ้าผมวิ่งมา10 กิโลมันผมก็ไม่คิดถ้าลากรถไถด้วยกันอะใช่ไหมพี่บ่าว เห็นไหมทุกคน
ผมอย่างตุกรถโลไปแล้วก็เลยนะ
<laughs> โอเค
นี่ผมว่าจะไม่กินกับต้นไม้มันทุกไม้อะไรกันเดียว
อุ้ย
ผมว่ามันลำบากกับต้นไม้เลยนี่
แต่พี่บ่าวไปไหนตัวเดียว
ผมไปกวาดเป้าต่อไม่ได้เตี้ย
เป้าได้อยู่กันตรงนี้
ต้นใจโตสีของผม
โอ้กูเราอย่าเป้าอยู่กันเราไปนะ
ไม่ตันนี่ เป้าเดียวเป้าต่อ
วัวต่อเยี่ยมอยากไป
ที่น้อยอ่ะ
เดี๋ยว เอามือเดี๋ยว
เนี่ยเอาตะ ยังหลายเพลงเลยนี่ลำเลย
ว่างว่ากูเราไม่แลกคลิปนี้
ได้ไป ตอนตับไม่ไหวแล้วแบบนี้ เดี๋ยวคุณมาครับ
จับปุ๊บ ผมเป้าก็หนักกูตามที่
เอานักปั้นไหม
ไม่
โอ้จะคิดนะ จะคิดแต่นักปั้น
ผมไม่ ไป
ไปทุกคน โอเคกลับดีๆแล้ว กลับหรือไม่ขึ้นเรานี่ติด
นะเบ้า
ฮะ
กล่าวกัน
ครับไม่ตอนนั้นนี่เรา
ถึงไหน
โดมสั้นกันของเรา
อ๋อ
อันแต่ว่าปักกันโจ้ได้แต่มันนั่นแหละก็เดี๋ยว
ไม่มันอยู่ที่คนกลับกันนี้พี่ จะขึ้นไม่ขึ้นอ่ะ
ก็ไปล้างรถวะ
ไปก่อนอ่ะเจ็ดตอนขึ้นนู้นกันเลย
ก้าวต้นอย่างนี้เนี่ยมันจะ
แปลงนี้เราก็หยุดไว้ก่อนนะครับพักไว้ก่อน เนี่ยผลของการไม่มาดูงานทุกคนอีกหนึ่งแปลงที่เราไม่มาดูงาน
คงจะ
ก็บอกตัดได้ตัดได้ครับตัดได้ <laughs> ตัดได้จริงๆเลย
แบบนี้จะพวกหมวกไป
ครึ่งวันได้เท่านี้ได้สองร่อง
แบบนี้จะพวกหมวกขวด
โอเคไป ขอบคุณมากพี่เบา นี่ครับรถผมไม่อยู่บ้านเลยทุกคน <laughs> 47แล้วก็ถอดเทอร์โบออก <laughs> สตาร์ทไม่ได้อยู่อะ นี่ครับก็หวังว่าจะได้ความสนุกในคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอ้โห โอ้โหดิฟเลยดิฟเลย